เพิ่งจะว่างเนี่ยคนเป็นล้านเลยเนี่ยแค่ดูแป๊บเดียวก็เข้าแล้วลูกค้า ลองได้เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ สลักชื่อได้ด้วยนะครับ ยังไงล่ะ คนเยอะอยู่ วันนี้จะมีมารีวิวพวกสร้อยข้อมือตัวถูกนะ อยากให้ลูกค้าดูเป็นงานสแตนเลสเหมือนกันแล้วก็ไม่ลอกนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับอันนี้คนเข้ามาอีกแล้ว ลูกค้าเยอะมากเลยวันนี้ เออ เดี๋ยวถ่ายข้อมือให้แป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นข้อมือตัวถูกนะครับ เป็นงานไทยแล้วก็ไม่ลอกเหมือนกันนะ ให้ดูก่อนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตามแบบ ไซส์ใหญ่ ตอนนี้ก็จะเป็นไซส์กลาง แล้วก็เป็นไซส์เล็กครับ เป็นข้อมือตัวถูก อ่า มีหลายลายให้เลือกนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งมานะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาได้นะ ตลาดอินดี้ดาวคะนอง โอเค ไปก่อนนะวันนี้